สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ขอแนะนำฟิโลเดนดรอนซานาดู ฟิโลเดนดรอนซานาดูเป็นไม้ประดับ เป็นไม้ฟอกอากาศ นิยมเป็นไม้ประดับตามบ้าน ตามโรงแรมใหญ่ๆ หรือตามอาคาร เป็นต้นไม้ที่มีใบสวยงามดูแล้วเป็นอมตะค่ะฟิโลซานาดูเป็นไม้ล้มลุกอายุหลายปี เป็นไม้ใบสวยงามเลี้ยงง่ายค่ะ ใต้ใบมีลายเส้นนูนสวยงามออกสีส้มๆนะคะ มีความเชื่อว่าถ้าปลูกฟิโลซานาดูไว้ในบ้าน จะทำให้การงานมั่นคงรวมถึงความรักภายในครอบครัวก็ดีอีกด้วยค่ะ ฟิโลซานาดูก็จะมีใบลักษณะใบนะคล้ายๆกับฟิโลใบมะละกอค่ะ เอาไว้เราเจอต้นใบมะละกอแล้วเราจะเอามาเปรียบเทียบให้ดูนะคะว่ามันแตกต่างกันยังไง สถานที่ที่เราไปดูก็อยู่ที่สวีเดนนะคะ เป็นสวนเล็กๆค่ะ เขาจะมีไม้ประดับและพันไม้นานาชนิดเลยค่ะฟิโลซานาดูเป็นไม้ใบเดี่ยวรูปไข่ปลายมนแผ่นใบสีเขียวเข้ม ก็จะเห็นเส้นใบชัดเจนมากๆค่ะ ก้านใบก็อย่างที่เราโชว์ให้ดูนะคะ ต้นนี้กอเขาจะมีใบเยอะมาก คือเขาแตกก้านเป็นพุ่มเยอะมากค่ะ ก็เป็นฟิโลซานาดูชนิดพุ่มนะคะก้านใบเขาก็จะอวบหนาทรงกระบอกใบมีลักษณะคล้ายคล้ายนิ้วมือนะคะ ก็จะเป็นสีเขียว เราว่ามันเข้มๆนะคะ ไม่ค่อยอ่อนสักเท่าไหร่ที่เราไปเห็นของจริงงานนี้ค่ะ สีเขียวเข้ม บางครั้งก็ดูคล้ายๆกับขนนกปลีกนกนะคะ ถิ่นกำเนิดก็ในอเมริกาใต้แล้วก็บราซิลค่ะ ดอกจะออกเป็นช่อค่ะ แต่ต้นนี้เรายังไม่เห็นดอกนะคะ เป็นช่อเชิงรดมีกาบบริเวณซอกใบดอกจะเป็นสีขาว คล้ายๆดอกหน้าวัวนะคะ เดี๋ยวไว้เราเจอแล้วเราจะมาถ่ายถ่ายมาให้เพื่อนๆท่านผู้ชมได้ชมนะคะ การขยายพันธุ์ก็ปักชำยอด การตอนเพาะเมล็ดค่ะ นิยมปลูกในกระถางเป็นไม้ประดับวางในอาคารค่ะ วัสดุก็เป็นดินร่วนดินปลูกผสมใบก้ามปูกาบมะพร้าวสับ แล้วก็อินทรีย์วัตถุ อัตราเท่าๆกันนะนะคะ ปุ๋ยก็เดือนละครั้งค่ะ ปุ๋ยคอกหรือว่าไส้เดือนหรือว่าปุ๋ยค้างคาวถ้ามีนะคะ ก็ผสมรดน้ำค่ะ น้ำก็ให้ปานกลางค่ะ เขาชอบแสงแดดรำไรค่ะ อันนี้เป็นฟิโลซานาดูชนิดเลื้อยนะคะ ลักษณะของใบก็จะแตกต่างกับของชนิดพุ่มเล็กน้อยนะคะ เลื้อยก็จะเลื้อยไปเรื่อยๆอะค่ะ ตอนนี้เขาก็เอาไว้เป็นไม้ประดับที่สวนไปเลยนะคะ ฟิโลซานาดูก็เป็นไม้ใบประดับฟอกอากาศที่มีความเชื่อว่าถ้าปลูกแล้วทำให้ความรักมั่นคงการงานมั่นคง มีไว้สกอร์ก็ดีนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขและความโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ